เอามาดูข้อนี้ตัวอย่างที่5 log 2x เท่ากับ3 log 5บวก4 log 2ลบ3 log 6 ลอการิทึมก็เหมือนกับเลขชี้กำลังอะ ต้องดูเลขฐานมันก่อนว่าฐานเท่ากันไหม ถ้าฐานเท่ากันก็มาใช้คุณสมบัติหลัก แต่ถ้าฐานไม่เท่ากันก็ใช้คุณสมบัติต่างๆทำให้ฐานมันเท่ากันถึงจะดำเนินการกันได้ อันนี้ล็อกทั้ง4ข้างนี้ฐานเท่ากันใช่ไหมครับ
เข้า
ฐาน10หมดเลยถ้าไม่มีเลขกำกับฐานเนี่ยแปลว่ามันเป็นฐาน10คุณสมบัตินี้ใช่ไหมครับ log m เท่ากับ log m ฐาน10แต่ไม่ได้ลงเขียน10ลงไปนะครับ เมื่อทุกตัวเลขฐานเท่ากันก็จับมาดำเนินการกันเลย ไอ้ log 2อันนี้ log ฐานเดียวกันบวกกัน
เอาของว่างมาฝากโอเคเดี๋ยวนะ
log ฐานเหมือนกันบวกกันก็เอาค่า
เอากลับไปแล้วเหรอ
log มาคูณกันใช่ไหมครับ
กลับแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไอ้ก้อนนี้เอาค่า log มาคูณกันเสร็จแล้วลบ เลขฐานเหมือนกันเอาค่า log มาหารกันอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เอาค่า log มาสองตัวนี้มาคูณกันแต่ต้องไปหารค่า log ตัวนี้ แต่ทีนี้มาดูคุณสมบัติแรกก่อน
น่าเบื่อ
ไอ้ค่า log เหมือนกันค่า log
ได้เสร็จแล้วแหละ
ฐานเดียวกันเนี่ย เอาค่า log มาคูณเนี่ยจากในคุณสมบัตินี้เนี่ย ไอ้ตัว log เนี่ยมีเลขข้างหน้า log ไหมครับ
มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม แปลว่าเราต้องกำจัดเลขข้างหน้า log เนี่ย ให้หายไปก่อนเพื่อที่จะมาเข้าคุณสมบัติที่1กับ2ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วคุณสมบัติที่มีเลขข้างหน้า log มีคุณสมบัติไหนอ่ะก็คุณสมบัติที่3เนี่ยใช่ไหมครับ ถ้ามีตัวเลขข้างหน้า log ก็ถีบมันขึ้นมาอยู่ข้างบน log ซะ เห็นไหมจาก x log m ฐาน a ก็กลายเป็น log m กำลัง x ฐาน a เนี่ย x ถีบมันอยู่ถีบ x ขึ้นมาอยู่ข้างบน ใช่ไหมครับ เหมือนเดิม ไอ้3เนี่ยถีบมันมาอยู่ข้างบน5ซะ ก็เป็น log 5ยกกำลัง3บวกกับไอ้4เนี่ยถีบมาอยู่บน2เป็น log 2ยกกำลัง4ลบไอ้3เนี่ยถีบมาอยู่ข้างบน6ใช่ไหมครับ เป็น log 6ยกกำลัง3มาเสร็จแล้ว เข้าคุณสมบัติแรกแล้ว ล็อกฐานเดียวกันบวกกันเอาค่าล็อกมาคูณกัน ล็อกฐานเดียวกันบวกกันใช่ไหมครับ เอาค่าล็อกมาคูณกันค่าล็อกอันนี้ก็5กำลัง3คูณกับค่าล็อกอันนี้คือ2กำลัง4ค่าล็อกเหมือนกัน ลบกัน ฐานล็อกล็อกฐานเหมือนกันลบกัน ล็อกฐานเหมือนกันลบกันให้เอาค่าล็อกมาทำไมครับ
อ่า
หารกัน ใช่ไหมครับคราวนี้ ล็อก ตัดกันล็อกตัดไปเลยอยู่คนละข้างหายไป ก็จะเหลือ 2x เท่ากับ5กำลัง3คูณ2กำลัง4ส่วน6กำลัง3เหลือตัวแปรเดียวและที่เหลือตัวเลขแก้ไม่ยากแล้วทีนี้ใช่ไหมครับ จะแก้ยังไงวะ เอา เลขยกกำลังม.1 ทำให้ตัวเลขมันน้อยลงไปก่อน อี6เนี่ย แยกล่างเป็น2คูณ3ก่อน แล้วทั้งหมดยกกำลัง3ใช่ไหมครับแล้วก็แจกเลขชี้กำลัง3เข้ามาให้หารกัน2ตัว มาต่อนี้ 2x ก็เท่ากับ5กำลัง3คูณ2กำลัง4หารด้วย2กำลัง3คูณกับ3กำลัง3นะ อันนี้ทำอะไรใครไม่ได้ การดำเนินการเลขยกกำลังต้องเลขฐานเหมือนกันดำเนินการกันใช่ไหมครับ5ไม่เหมือนใครเขียนไว้ก่อน2กำลัง4หาร2กำลัง3เลขฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เหลือคูณ2ใช่ไหมครับ เอาอันล่าง3กำลัง3ไม่ทำอะไรใครไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้ว ไอ้2เนี่ยย้ายไปทำอะไรกับด้านนี้ครับ
ย้ายมาหาร
2ก็ย้ายมาหารใช่ไหมครับ2ย้ายมาหารด้านนี้แต่การหารเศษส่วน ก็คือ กลับเศษเป็นส่วนแล้วเปลี่ยนวิธีการคูณ ใช่ไหมครับ ตัดเลย ตัดไปเลยใช่ไหมครับก็จะเหลือ
ห้ากำลังสาม
5ส่วน3ยกกำลัง3
ลืมห้ากำลังสาม
ลืม5กำลัง3ด้วยนะครับก็จะเหลือ5กำลัง3ส่วน3กำลัง3เป็นคำตอบของ x นะครับ